สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่วี Channel ค่ะวันนี้แม่วีก็ นี่ค่ะจะพาคุณผู้ชมมาดูนะคะบอนสีนะคะหัวบอนสีนะคะแม่วีก็ได้สั่งซื้อมานะคะคุณผู้ชม ก็จะได้หลายหัวอยู่นะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะ ที่แม่วีสั่งมาก็จะมีอยู่7สายพันธุ์นะคะแต่ไม่รู้ว่าหัวไหนเป็นสายพันธุ์ไหนนะคะคุณผู้ชม วันนี้แม่วีก็ได้รับแล้วนะคะแม่วีก็จะมา ปลูกนะคะ ปลูกบอนสีนะคะเราจะปลูกหัวบอนสีนะคะเราจะทำยังไงนะคะ เพื่อให้เขาโตเร็วนะคะงอกออกมาเร็วนะคะคุณผู้ชมแม่วีก็มีวิธีปลูกนะคะ เราก็มาเริ่มทำกันเลยนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะแม่วีก็จะแกะหัวบอนสีก่อนนะคะนี่ค่ะ นี่เลย นี่เลยค่ะคุณผู้ชม ได้หลายหัวนะคะนี่เลยแม่วีก็สั่งมา7สายพันธุ์นะคะ ไม่รู้หัวไหนเป็นสายพันธุ์ไหนนะคะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะ จะได้มาลักษณะนี้นะคะคุณผู้ชม นี่เลยค่ะคุณผู้ชมเมื่อเราสั่งมาได้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะรากเขาก็จะยาวนะคะคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมตัดรากออกสักหน่อยนะคะไม่ต้องเสียดายนะคะนี่ค่ะตัดออกนิดนึงนะคะนี่ค่ะ นี่เลยค่ะคุณผู้ชมเราตัดแบบนี้นะคะนี่ค่ะ เพราะ เขาจะยาวเกินนะคะเราก็ตัดออกนิดนึงนะคะเพื่อง่ายต่อการที่เราจะ นำไปปลูกนะคะ นี่แหละได้แบบนี้นะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะ จากนั้นแม่วีก็นำมาล้างนะคะก็ล้างทำความสะอาดนะคะนี่ค่ะหัวบอนสีนะคะให้เขาใสๆสะอาดนะคะขาวๆนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะแม่วีก็จะล้างแบบนี้นะคะ และนี่เลยค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะแม่วีก็ได้ล้างแล้วนะคะนี่ค่ะทำความสะอาดแล้วนะคะนี่เลยหัวก็จะขาวๆแบบนี้นะคะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะ จากนั้นนะคะแม่วีก็จะนำมาปลูกนะคะ ปลูก ในกระถางเดียวเลยนะคะคุณผู้ชม ให้เขางอกออกมานะคะ วิธีที่ทำให้เขาปลูกแล้วงอกออกมาเร็วนะคะแม่วีก็จะมีสูตรนะคะมีวิธีนะคะ นี่เลยค่ะ ดินนะคะคุณผู้ชมแม่วีก็จะผสมกาบมะพร้าวนะคะกาบมาขุยมะพร้าวนะคะ เล็กน้อยนะคะคุณผู้ชมปุ๋ยคอกแม่วีก็ใส่ลงไปแล้วนะคะนี่ค่ะ ดินควรจะเป็นดินร่วนซุยนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะเหมาะสำหรับในการปลูกบอนสีนะคะทำให้บอนสีนะคะเขาหัวออกง่ายนะคะ จากนั้นแม่วีก็จะนำนะคะนี่ค่ะ ใบมะขามนะคะนี่ค่ะเหมาะสำหรับการปลูกบอนสีนะคะนี่เลย ใบมะขามแห้งนะคะก็จะมีความเป็นกรดอ่อนๆนะคะ ปลูกบอนสีได้ดีนะคะคุณผู้ชมใบมะขามนะคะเราคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ จากนั้นนะคะคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมนะคะ ใส่ปูนขาวลงไปเลยนะคะนี่ค่ะ ปูนขาวไดโนไมต์นะคะป้องกันเชื้อราทางดินนะคะเวลาเราปลูกใหม่ๆนะคะ เราไม่รู้ว่าดินจะเป็นเชื้อราหรือเปล่านะคะเราป้องกันไว้เลยนะคะคุณผู้ชม โรคเชื้อรานะคะป้องกันแมลงนะคะใส่ไปเลยค่ะ1กำมือค่ะ นี่เราคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ จากนั้นแม่วีก็จะใช้นะคะผงชูรสนะคะ1กำมือนะคะประมาณ อุ้งมือหนึ่งนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะใส่ไปเลยนะคะโรยไปเลยนะคะ แล้วเราก็ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ ดินแบบนี้นะคะเราต้องป้องกันเชื้อราไว้ก่อนนะคะ ผงชูรสก็ช่วยเร่งรากนะคะให้เขา รากออกเยอะๆนะคะเขาจะได้ติดหัวติด เร่งรากนะคะบำรุงรากนะคะคุณผู้ชม เมื่อเราคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วนะคะคุณผู้ชมแบบนี้นะคะ เราก็ปลูกเลยค่ะแม่วีก็จะใช้นี่นะคะ นี่เลย ตะกร้าเป็นแบบนี้นะคะนี่ค่ะ ปลูกหลายๆหัวนะคะจะใช้แบบนี้นะคะแล้วแม่วีก็จะใช้แบบตะข่ายนะคะรองก้นไว้เลยก้นตะกร้านะคะ นี่เลย แล้วแม่วีก็จะเอาดินใส่นะคะ เราก็จะได้ลักษณะนี้นะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ เราก็ใส่นี่ค่ะ ใส่ค่อนข้างจะ ไม่ต้องเต็มเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวเราก็จะเอาหัวบอนสีนะคะ ลงปลูกนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ แม่วีก็จะนำหัวบอนสีนะคะแม่วีก็จะนำมาปลูกรวมกันเลยนะคะในตะกร้าพลาสติกนะคะ หลังจากที่เราปลูกแล้วนะคะเขาก็จะโผล่หัวโผล่ใบออกมานะคะ จากนั้นเราก็นำมาแยกปลูกอีกทีหนึ่งนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ แม่วีก็จะปลูกเลยนะคะ เมื่อเราปลูกได้แบบนี้นะคะคุณผู้ชมเรานำดินกลบเลยค่ะ กลบให้ทั่วเลยนะคะกลบหัวบอนสีนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็รดน้ำให้ชุ่มเลยค่ะนี่ค่ะให้ชุ่มเลยนะคะให้เปียกเลยนะคะ นี่เลย หลังจากนั้นนะคะที่เราปลูกแล้วนะคะ เราก็นำนะคะกระถางบอนสีนะคะที่เราปลูกใหม่ๆนะคะ เอามาวางไว้ในกระมังนะคะ หรือภาชนะอื่นๆนะคะใส่น้ำนิดนึงนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ แล้วเราก็นำไปวางนะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะทำให้บอนสีของเรานะคะชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลานะคะ รับรองค่ะสูตรนี้หัวไม่เน่านะคะหัวไม่เน่าค่ะ แล้วเราก็นำไปวางในที่ร่มรำไรก่อนนะคะไม่ควรเอาไปไว้กลางแดดนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ แล้วนี่ก็เสร็จแล้วค่ะการปลูกหัวบอนสีนะคะ ง่ายๆนะคะคุณผู้ชมสูตรนี้ก็จะทำให้บอนสีโตเร็วนะคะงอกออกมาเร็วนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมก็ลองนำสูตรนี้นะคะไปปลูกหัวบอนสีนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแม่วีขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปจนจบนะคะ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์คุณผู้ชมชอบ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ